เสียบลงไปจ้ะ แหนมตุ้มจ้ะ กินกับบักพริก มาจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้กินแหนมตุ้มจ้ะ กินของเจ้าของนี่แหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ น่ารักบ่จ้า แหนมตุ้มนะคะทุกคน แหนมตุ้ม เป็นแหนมตุ้มหมูนะคะ นี่ บักพริก นี่พี่น้องจ๋า อันนี้ผักอยู่สวนจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ กินข้าวนำเบียร์เด้อค่ะ จะแกะแหนมตุ้มให้เบิ่ง นี่ แหนมตุ้มจ้ะ สิเอิ้นว่าแหนมตุ้มจิ๋วก็บ่จิ๋วจ้ะพี่น้อง <laughs> มันก็บ่จิ๋วจ้ะพี่น้องจ๋า คิดอยากจ้ะ นี่ แน่นๆ เลยจ้ะพี่น้อง แน่นๆ เลยจ้ะพี่น้อง เป็นแหนมหนังหมูนะคะ กินกับบักพริก แซ่บ ข้าวเหนียวร้อนๆ ทอดใส่ไข่ก็แซ่บจ้ะ มกราแล้ว ลมหนาวก็ยังมีอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เผ็ด
เจ้าบ่ย่านเจ้าซักลงบ่เจ้า ใส่ที่ยามใดใส่ตัวแล้วน่ะ
บักพริก
มักลงบ่
บักพริกก็เผ็ดให้หน่อยอะ
เอา ถ่ายละคลิป
มา น้ำก็บ่เย็น
บ่เย็นก็กินโลด คุณมาตีอยู่นี่
อ๋อ เบื่อ เบื่อผัว
มีน้ำบ่เย็นอยู่ ล่างเป็น ผู้ใดเอาอันนี้มาอยู่กัน
เผ็ดตายบ่เอาเรื่องพี่น้องจ๋า
เบิ่งเพิ่นเด้อครับ กินผู้เดียวนั่น เบิ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เครียดบ่ เครียดบ่
เครียดแล้วเนาะ พี่น้องครับ ฝากเบิ่งฝากแยงเพิ่นเด้อ เพิ่นกินผู้เดียวพี่น้อง
มา มานั่งกินนำ
บ่ บ่ กินเลย กินเลย เอาเบิ่งกันนะ พี่น้อง ให้ฝากพี่น้องเพิ่นเบิ่งเด้อ
บอกว่าจังคนส่งเครียดนี่เว้ย เผ็ด
เครียดตัวกินผู้เดียวแล้วบ่เอิ้นข่อยเนาะ
น่ะ เห็นบ่ อิหยัง พอเอิ้นก็บ่มากินนำเฮา เคยเป็นบ่จ้ะ เบื่อ เป็นหยังบุ ยามอยาก ยามเฮ็ดหยังอะ อยากเฮ็ดผู้เดียว อยากไปผู้เดียว ปกติไปซื้อของ ผัวสิไปนำเนาะ เป็นหนหวยไหม ไปผู้เดียว บางเทื่อล่ะ ทำไรลูก เสียงดัง แม่ถ่ายคลิป แหนมตุ้มจ้ะ เสียบลงไปจ้ะ แหนมตุ้มจ้ะ แต่ก่อนเห็นเขาใส่แต่ใบตองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เขาห่อใส่แบบนี้เลย ห่อใส่ถุงก็อร่อย ไม่ต่างกัน เบียร์ว่าสะอาดด้วย ลูกใหญ่ เอาไปบี้ใส่ไข่เจียวแฮ่งแซ่บจ้ะพี่น้อง กินผู้เดียว หนุ่ยเฮ็ดงานหลายอย่าง ยุ่ง เบียร์หิวข้าว เบียร์เลยเอามากินผู้เดียว แซ่บ นี่มักเอาออกมากินไปกับแกล้ม เป็นหนังหมูอ่อนๆ นะคะ หนังหมูจะไม่เส้นใหญ่ ไม่แข็ง หนังหมูสิอ่อนๆ แบบ เผ็ด กินพอหอมปากหอมคอค่ะ พี่น้องจ๋า เบียร์บ่ไหวแล้ว เบียร์เผ็ดแฮง เผ็ดแฮงจ้ะพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ